เจอเบสกู
ยินดีต้อนรับสู่คำที่สามเอาไปเอาเลยโกบูเลต มันจะยิงใส่เราดิทีมโกบูเลต
Iron Bullet
โกบูเลต กระสุนทอง
Iron Bullet โอ้โหเละเละเละเทะไอ้เหี้ยเละเทะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอยู่เนี่ยไม่เห็นยังไงเอ้า เหลือแค่ตรงนู้น ไอเชี่ย
ตอนนี้คลิปที่3แล้ว
ชิงดีชิงเด่นนะไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรกลัว
เออมึงอะ บังกูได้ทุกเมื่อ นี่ปาดเข้าไปปาดเข้าไป ปาดเข้าไป
นี่ไง
มานาหมด
เอ้ยยังไม่ตาย ยังเหลือตัวหนึ่งเข้ามา
เดี๋ยวขอจ้วงโอ้ย ขอจ้วง จ้วง โอ้ย
โอ้ย
จ้วง ใครวะ โอ้ยวายร้ายนั่น
ข้างหลังข้างหลัง เอ้ยเพชรหนึ่งเพชร
ไหน เดี๋ยวนั่นนี่มันดาววิสานี่วะอ้าวเฮ
ก็ใช่ไง้
ยเดี๋ยว เออหลังจริงด้วย โอ้โหโอ้โห
เหลือเราด้วยนะพิมพ์ เหลือเราด้วยเหลือเราด้วย
ของเพียบเลย
เหลือกูก่อน
มันไม่มีวันหรอก ปาร์ตี้แล้วมึงรูดไปเยอะไอ้เหี้ย
ไม
ของกู
่
ของกูไอ้ปัด
ไม่เป็นไรอย่างนั้นนี่ของกู มันมาแล้ว วิ่ง
เรื่อง มันไม่ได้เก่งเหี้ยอะไร สู้พลังแห่งมิตรภาพไม่ได้หรอกนะ ทำไม เป็น
Friendship is magic แล้ว magic จริงๆด้วยนะเว้ย
แง่แอะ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  ราวทอง บทเพลงแห่งพื้นดินเหรอ
ไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไงแค่ลากมาให้ mercenary จัดการนี่มันก็แค่เนี้ย โอ้โหพี่แกใจเกเรเนาะ
เอาชนะความมืด นี่ใครอะร้านค้าใต้น้ำ ใต้น้ำจริงๆนะเว้ย เขาบอกให้เราทำ
เล็ง
quest
ยี่
อย่าเพิ่งยิงไอ้เหี้ย
ยี่
อย่างยิงไม่โดนเลย แป๊บนึงขอชาร์จก่อน
ยี่ แลกกันแลกกันกระสุนกูใหญ่กว่า
แต่กระสุนกูเล็กกว่า
ยี่
ยิง
นี่ไง
นี่ไงชาร์จพลังยิง โบ่ง จบใจงาม
พ่องตาย
กระสุนเราเล็กไปหน่อยแป๊บนึงขอปรับก่อน
พ่องตาย
ต้องปรับขนาดมันระเบิดไม่ได้เหรอ พอยิ่งชาร์จนานมันยิ่ง้แรง
โอ ตาย กูเจ็บแทบตายมึงไม่เจ็บเหี้ยอะไรเลย
สวัสดีครับ ครับ
ดูมัน
แล้วมันก็คุยกับเขาไม่ได้
ดูมัน ดูมัน
พี่กูคุยกับใครไม่ได้เลย โอเค
เออ
อ๋อก็คุยกับคนนี้ได้
เออเวลอัพ
เรื่อง15แล้ว แล้วไงต่อ
ไม่รู้
ไปกูบ้าตอนคนแน่เลย
แต่กูมีมีดแล้วอะ
จนกูไปตกปลาต้องกูตกปลากัน เฮ้ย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 นั่นมัน
เออจะว่าไปแล้วกูเกิดใน ไปโครงการคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
ไป มึงไม่แบ่งกูกูไม่แบ่งมึง ได้การเป็นเด็กอันหนึ่งเว้ยเอามาดิ
เรียก เขาเรียกว่าการแตกหัก
เอาไปขายดีกว่า
ขายปลามันขายยังไงวะ
ตรงนี้ไง
แป๊บนึง we going big home เออ ยิงยากจริงๆเว้ยกำแพงบ้านกูนี่
ตอนนี้ตังเราก็เริ่มเยอะแล้ว
Quest เออช่างหัว quest ก่อนตอนนี้
มันเจ๊
กูต้องการ
โอ้ยกูอยากมีพอ
สมิธ นะ สวัสดี
กูจะประเด็นเขาที่ไหน
อู้ชุดเกราะ ซื้อดีครับคนรวยสักอย่าง
ขอขายข้าวติปลาครับ
ซื้อเลย
2 บาทเอาจริงดิ
นี่ไงมาเชน มาเชนเพน12เองโอ้สุดยอด โอ้โหเพ่
โอ้ยอะไรไม่ขาย
ที่ขายของดีอย่างนี้ด้วยละเพ่ โอ้ โอ้วงแหวนนี่บวก power 2ซื้อดีครับ
แปลว่าวงแหวนรังไข่เว้ย
ไม่
โย่
เฮ้ย ถอดหน้ากากนี่ออกใส่หมวกนี่คืน เยี่ยม
ปล้นบ้านนายกได้ไหม ไปส่ง quest แล้วไปทำ quest เร็วเร็วเออโอเค
เออ มา ซื้อของจนหมดตูดเลยกู แม่การเป็นชาวเมืองนี้นี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
แต่กูไม่ใช่คนเมืองนี้อะ
นู่นดีตัวดีๆไปแล้วอะตอนช่วงเริ่มเกม
อะไรนะ
นี่กูมีเกาะดีๆใส่เป็นไงไอ้เหี้ย
เรื่องของมึง
ไอ้เปลือยไอ้ร่อนจอน
ลั่นจังพ่อเว้ยไม่ใส่ ยังไม่ใช่ใส่อ่ะแค่มันได้เกาะ
อู้ อ้าเหี้ยลืมไปตังกูไม่มี <laughs> ลืมไปตังกูไม่มี
ไอ้จน ว่าหากินเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เออยอมไปแล้วเจอโจรดีกว่า หาเรื่องแม่งดีกว่า
ไหน
มาตาบีล่วง
ชาร์จเยอะๆแล้วยิง43 damage โอ้
นี่ ของกูเองเลยไอ้เหี้ย
เอา ไม่ว่า43 damage ของเรา
ไอ้
ของเองมันยิ่งถูกกว่า อย่า
ไอ้คายเกต
ที่ตกปลา
ไอ้คายเกต ไอ้คายเกตมึงไอ้แย่เม็ด
เกี่ยวอะไรวะ กูเกี่ยวอะไรวะ
โอเคได้ตังค์1 บาท ต่อไปหาเรื่องโจรต่อดีกว่า
ซิลเวอร์นี่แปลว่าอะไรวะพิง
โอ้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเว้ย ไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะ
โนเบ อุปกรณ์ป้องกันวัดเตอ
ในพวกเพ่ทำอะไรกันเนี่ยเพ่เอา โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยติดอยู่ใต้ดิน เอออย่างดีออกมาได้ไอ้กี้เท่านี้แม่ง
ไม่เป็นแล้วนักผจญภัยเป็นนักตกปลาดีกว่า ฮัลโหล เดี๋ยวนะเป็นผู้หญิงแต่มีรอยบาดอย่างเท่หรือผู้ชายวะเฮ้ย เป็นผู้หญิงผู้ชายกันแน่วะไอ้เหี้ยไอ้ผู้หญิงตรงผมดูเป็นผู้ชาย
อาจจะเป็นผู้ชายผมยาวก็ได้นะ
หรือผู้หญิง ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยไอ้เหี้ยตา
อาจจะเป็นผู้ชายผมยาวนะ
ว่า บ้านใคร
เกย์ เกย์ง่ายๆเลย
เหี้ยน่ากลัวเลย
อู้โจรสลัด
ว่าไง รอเราด้วยบีม
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่โจรสลัดนี้นี่มันฐานรับจ้างนี่วะ mercenary ฮ่ารังโจร
เป็นอะไรกับลังโจร
เว้ยกูละ
เป็น
ยิงแม่ม
อะไรกับลังโจร
สองดอก ต้องจัด
อย่าบวกมั่วซั่วดิพีมเดี๋ยวก็ตายหรอก เราอยู่อย่างไกลเลย
มาไม่ตายหรอกเรือ mercenary อยู่ตรงนี้แต่อย่าง
คิดว่าเขาจะช่วยมึงเหรอ
ดูดิเต็มเรือเลย
คิดว่าเขาจะช่วยมึงเหรอเขาตกน้ำเขาก็ตายเลยเว้ย กูว่าคลิปนี้ต้องมีเสียงหมาแน่นอน
อืม
คลิปนี้ต้อง